ช่วง Biz Focus สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับมาต่อกันช่วงที่สองของรายการนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กับคุณเฉลิมพลกันต่อค่ะ อยากจะถามคุณเฉลิมพลว่าคุณเฉลิมพลคิดว่าหุ่นยนต์ดินสอเนี่ยนะคะ หรือว่าหุ่นยนต์ต่างๆของบริษัทคุณเฉลิมพล จะไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างเช่นญี่ปุ่น ที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าต่อสู้ได้ไหมคะ แล้วถ้าได้ยังไงคะ
ต้องกล้าคิดก่อนอันดับแรกนะครับกล้าคิดก่อนอย่างที่ที่ไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
กล้าคิดของผมเนี่ยคือว่าถ้าเกิดหุ่นยนต์วิศวกรสร้างหุ่นยนต์เราเป็นแชมเปี้ยนโลกได้สมัยเรียนเวลาเขาออกมาสร้าง
ค่ะ
เขาก็น่าจะมีศักยภาพพอที่จะไปทำอะไร ต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่ว่าจินตนาการมีไหมถ้าผมก็ใส่จินตนาการเข้าไปกับทีม
อืม ค่ะ
แล้วก็คิดแบบเชิงนักการตลาดนะครับ
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือความคิดว่าสู้ได้นะครับ
สู้ได้
พอคิดสู้ได้ปุ๊บเนี่ยสู้ยังไงดี
ค่ะ
วิธีการก็คือว่าต้องไปดูจุดอ่อนของคู่แข่งก่อน
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ผมพบ อย่างน้อยก็สามเรื่องอะที่หุ่นยนต์ญี่ปุ่นซึ่งคิดว่าเป็นเจ้าพ่อหุ่นยนต์โลกเนี่ยนะฮะสิ่งที่ผมเจอข้อด้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะก็คือว่าหนึ่งคือ ยังอยู่ในหมวดของวิจัยและพัฒนาที่
อืม
เอา เอ่อวิทยาการเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
มากกว่าเอาความต้องการผู้บริโภคเป็นที่ตั้ง
อื
เช่นเอ่อทำหุ่นยนต์ขึ้นกระไดให้ดูอย่างเงี้ยนะฮะวิ่งให้ดูอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
คือมันมีอีกหลายอย่างที่ผู้บริโภคต้องการแต่ว่ากลับไปโฟกัสอะไรที่เป็นวิทยาการเพื่อจะตอกย้ำความเป็นผู้นำของเขา
ค่ะ อืม
ซึ่งในเชิงของการพัฒนาเป็นสินค้าเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะยังไม่จำเป็น
เพราะว่าก็ไม่ได้ตอบรับกับความต้องการของผู้บริโภค
ไม่รู้จะซื้อหุ่นยนต์ไป
เพื่ออะไร
ขึ้นบันไดไปเสิร์ฟอาหารทำไมในเมื่อใส่ล้อแล้ววิ่งกับพื้นก็เสิร์ฟอาหารได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งคือว่ากระบวนการคิดของเขายังเป็นเชิงวิจัยอยู่
ค่ะ
อันที่สองที่ผมพบก็คือว่า เขาต้นทุนแพง
ค่ะ
นะคนไทยเนี่ยทั้งเก่งทั้งไม่แพง
ค่ะ
สิบเท่าประมาณ
ค่ะ
นั่นเป็นเหตุให้โตโยต้าฮอนด้ามาประกอบยนต์ที่เมืองไทย
อืมค่ะ
แล้วเราใช้วิศวกรเขาใช้วิศวกรไทยที่เก่ง
ค่ะ
ทำในที่ต้นทุนที่ถูกในแผ่นดินที่ไม่แพงของไทย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าผมคิดใหม่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ทำไมเราไม่เอาความเก่งและความไม่แพงของเรามาสร้างเทคโนโลยีของคนไทย นะครับเพราะฉะนั้นข้อสองก็คือเราได้เปรียบเขาในเชิงการสร้างเทคโนโลยีสิบเท่า
ค่ะ อืม
นะครับ
สิบเท่าเลยเหรอคะ
ใช่ครับเงินเดือนคนไทย สามหมื่น ที่นู่นจะ สามแสนทันทีถ้าเงินเดือนคนไทยเอ่อหนึ่งแสนที่นู่นก็หนึ่งล้านทันทีนี่ก็สิบเท่าทุกตำแหน่งนะครับ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นเป็นข้อที่สองที่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สามก็คือว่าอันนี้ผมเรียนรู้จากสตีฟ จ็อบส์ก็คือว่า เหมือนยุคที่มียังไม่มี iPhone ในโลกอ่ะ
ค่ะ
มันมีโนเกียขึ้นมาทุกคนใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สตีฟ จ็อบส์เข้ามาคือด้านอารมณ์ของสินค้าอย่างที่ดินสอมีอารมณ์เนี่ยดินสอยิ้มหน่อยครับ
อืม ค่ะ โอ้ยิ้มได้
นะครับ คือนี่คือคืออารมณ์ที่ใส่เข้าไปใน machine นะครับของญี่ปุ่นเนี่ยหุ่นยนต์เขาจะเหมือนเครื่องจักรที่เก่งๆแต่มันไม่มันไม่ใช่เพื่อนที่มีอารมณ์ที่อยู่ข้างๆกับเราอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม แต่ไม่มีอารมณ์ ค่ะ
ก็คือสิ่งที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยก็ ทำให้คนประทับใจได้ง่าย
ค่ะ
กว่าว่าขึ้นกระไดได้สูงเท่าไหร่
อื
อันนี้คือด้านอารมณ์ของสินค้าเนี่ยสำคัญมาก
ม ค่ะ
นะซึ่ง iPhone ทำได้ดีมาก
ค่ะ
เอ่อ Ferrari ทำได้ดีมากเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็คือ พอเราเห็นจุดอ่อนของคู่แข่ง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งใจสู้สองมองคู่แข่งให้วิเคราะห์ให้ขาดว่าเขามีบกพร่องบกพร่องตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วถึงเวลาก็เราก็สร้าง Product ที่ตอบโจทย์
อืม
นะย้ำจุดแข็งเราเอ่อยิงจุดอ่อนคู่แข่ง
ค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่ทำไมผมถึงคิดว่าหุ่นยนต์ของไทยเราสู้กับญี่ปุ่นได้
อืม นอกจากนี้หุ่นยนต์ดินสอทำอะไรได้อีกบ้างไหมคะ
คือถ้ามองในเชิงของเป้าหมายเนี่ยเราเป้าหมายเราไปทำอะไรนะครับคือเป้าหมายของหุ่นยนต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หุ่นยนต์ก็เหมือนรถยนต์
ค่ะ
เหมือนโทรศัพท์นะครับเวลาแนะนำตัวใน
ค่ะ
สู่ตลาดตอนแรกๆเนี่ยมันจะ
ค่ะ
หนึ่งสิ่งสำหรับทุกคน
ค่ะ
เช่นเมื่อก่อนรถยนต์ออกมาเนี่ยก็คือ สำหรับเจ้าขุนมูลนายใช้อะสมัยยุคแรกๆนะครับแต่ว่าก็มีแค่นี้ให้เลือกแต่ผ่านไปร้อยปีแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รถยนต์ก็วิวัฒนาการเป็นรถกระบะรถตุ๊กๆรถเบนซ์รถโรลส์รอยซ์รถเฟอร์รารี่
อืม
ทุกอย่างมี segment ของมันเริ่มหนึ่งแต่เดี๋ยวจะแตกกิ่งก้านไปตาม segment ต่างๆมือถือก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มือถือยุคแรกกับมือถือยุคนี้เนี่ยมัน segment มากมายนะ เช่นกัน
ค่ะ
วันนี้ยังไม่ segment
ยังไม่ segment
หุ่นยนต์ก็คือหุ่นยนต์
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้เท่าทันวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นสัจธรรมนะครับสุดท้ายจะ
ค่ะ
segment หุ่นยนต์ตัวนี้สำหรับดูแลคนชราหุ่นยนต์ประเภทนี้สำหรับ
อืม
ออกไปรบหุ่นยนต์ประเภทนี้ไปสอนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
หุ่นยนต์ประเภทนี้ดูแลเด็กอ่อน
อ
หุ่นยนต์ประเภทนี้ทำความสะอาดตึกสูง
ื ม
คือ
อืม
การพยากรณ์หรือการจินตนาการว่ามันจะเป็น segment อะไรบ้างนั่นแหละ
ค่ะ
ใครเอามาใช้ได้ก่อน ก็จะสร้างสินค้าที่เป็นผู้นำได้
ค่ะ
แต่การคิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสอนกันใน โรงเรียนธุรกิจบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือเราไม่ได้สอนให้สร้างหรือเอ่อเอ่อคิดนอกกรอบ
ค่ะ
มากนัก
ค่ะ
ก็เลยก็เลยไม่ถนัดทำ
อื
แต่ถ้าเกิดลองคิดดูเนี่ยมันไม่ได้เรื่องยากคือ
ม ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ผมคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็บอกโอเคงั้นเลือกสัก segment หนึ่ง
ค่ะ
แทนที่จะทำหุ่นยนต์ขึ้นมาแล้วก็เสิร์ฟอาหารอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมเลือก segment ดูแลคนชรานะครับก็ดินสอรุ่นสอง
อืม ค่ะ
ก็จะออกมา ตอนนี้วิจัยและพัฒนาไปค่อนข้างมากแล้วนะครับ
แสดงว่านี่คือสิ่งที่อยากขยับขยายไปใช่ไหมคะ
เป็นเป้าหมายสูงสุด
เป้าหมายสูงสุด
ว่าสุดท้ายหุ่นยนต์โบราณมัน segment แล้วเนี่ยดินสออยู่
ค่ะ
segment ไหน
อื
นะครับ
ม
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้มันคงไม่ใช่ออกรบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
นะมันคงต้องไปทำอะไรที่บริการมนุษย์
ค่ะ
นะซึ่งเราเลือกที่บริการผู้สูงอายุ
อื
นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นเป้าหมาย
ม ค่ะ
ที่ผมกำหนดไว้ชัดเจนว่าภายในปีหน้านะครับ
ปีหน้านะคะ
หุ่นยนต์ดูแลคนชราของเราจะไปทำงานที่ญี่ปุ่น
ทำงานที่ญี่ปุ่นขายบริษัทญี่ปุ่น
ใช่ ภายในเดือนพฤศจิกาปีหน้า
ค่ะแล้วคุณเฉลิมพลได้มีประมาณการยอดขายไหมคะสำหรับปีนี้และปีหน้าเนี่ยค่ะว่าจะเติบโตไป
ประมาณคร่าวๆครับ คือจริงๆแล้วเอ่ออย่างที่เรียนว่าหุ่นยนต์ยังไม่สินค้าของพศนี้นะแต่เราก็มองไว้หลักไม่เกินห้าสิบล้านแถวๆนี้นะครับแต่ว่ายกเว้นเจออะไรที่โชคดีมากๆที่โตได้เร็วกว่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วถ้าถามถึงยอดขายปีนี้เนี่ยค่ะสามารถทำได้ถึงยอดขายหรือยังคะ
ก็เนื่องจากไม่ได้ตั้งเป้ามันก็ทะลุยอดอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าไม่เคยคิดว่าเอ่ออย่าง
ค่ะ
เอ็ม เค จะมาซื้อหุ่นยนต์นะครับตอนแรกเราคิดว่าอย่างมากขายโฆษณาบนหน้าเจ้าดินสอ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิจัยและพัฒนาไปเรื่อย
เอ็ม เค นี่มาติดต่อเองเลยใช่ไหมคะ
ๆเขาเห็นเราในข่าว
อ๋อค่ะ
ในช่วงสองปีที่ผ่านมานี่ลงสื่อค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
อย่างว่าหุ่นยนต์ตัวแรกของเมืองไทยมันก็เป็นที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่ต้องมีงบการตลาดเจ้าดินสอมากนะครับ
ค่ะ หลักการที่สำคัญที่ทำให้ธุรกิจนี้เนี่ยค่ะธุรกิจของเฉลิมพลประสบความสำเร็จถึงขั้นนี้คุณเฉลิมพลยึดหลักอะไรคะ
ยึดหลายหลักมากเลยนะ หลักการตลาดก็ยึดยึดนะฮะ
อืม
หลัก
ค่ะ
ทำเพื่อประเทศชาติส่วนรวมก็ยึด
ค่ะ
หลักของการสร้างนวัตกรรมก็ยึดนะคือ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือหลักของการบริหารคนเก่งเนี่ย
ค่ะ
คือต้องเอาคนเก่งหลากหลาย
อืม
ความสามารถเนี่ยมารวมกันเป็นทีมให้ได้นะครับ
ค่ะ
การสร้างทีมเนี่ยสำคัญมากนะครับ
อืมคุณเฉลิมพลไปหาคนเก่งๆเหล่านั้นจากไหนคะ
สร้างทีมดี ก็ทุกวิถีทางที่ได้ยินได้ข่าวปากต่อปากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันอาจดีขึ้นหน่อยพอเราเริ่มมีชื่อเสียง คนเก่งๆก็เริ่มเข้ามาสมัคร
ค่ะ
นะเขาเขาอยากทำ
ก็คือการสร้างคนสร้างทีม
ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากขอให้คุณเฉลิมพลช่วยฝากข้อคิดหรือแนวทางดีๆอะไรที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ที่อยากจะพัฒนาประเทศชาติหรืออาจจะแค่อยากประกอบธุรกิจของตนเองนะคะว่าเขาต้องมีอะไรและและเขาต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยเราอยู่กับ อดีตและปัจจุบันมาก
ค่ะ
นะครับคือว่าเวลาของอดีตและปัจจุบันเนี่ยเอาเวลาสมองเราไปเยอะนะครับ
ค่ะ
เราเลยขาดเอ่อเวลาสมองไปจินตนาการอนาคต
อื
ไปอ่านอนาคต
ม ค่ะ
ไปอ่านอนาคตว่าอะไรจะมา อะไรที่เราควรจะไปสร้างความรู้ให้ตัวเรา
ค่ะ
อะไรที่ควรเราเอ่อไปสร้างประสบการณ์ตรงนั้นเพื่อเตรียมอนาคตเหล่านั้น
ค่ะ
เช่นอย่างเรื่อง สามจี เนี่ยเราก็พูดแค่ สามจีแต่อะไรล่ะคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดมี
ค่ะ
สามจี เอ่อ บรอดแบนด์เข้ามา
ค่ะ
แล้ว สี่จี มันถึงไหนแล้วเนี่ยคืออนาคตเนี่ยเหมือนว่าไม่ใช่ธุระ
อืม
เพราะเดี๋ยวจะมีฝรั่งมังค่ามาขายของให้เราใช้
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ วิธีคิดแบบนี้มันเลยทำให้เราเป็นผู้ตามถึงถึงแม้จะ ไอ คิว สูงยังไงก็เป็นผู้ตามเพราะว่าเราไม่คิดอนาคต
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้ ไอ คิว ไม่ต้องสูงมากแต่เรานั่งจับจ้องว่าอะไรจะเกิดนั่งอ่านนั่งศึกษา หรือว่าเดี๋ยวนี้ดูอินเทอร์เน็ตนะเยอะแยะมากมายเนี่ยจะเห็นว่า สิ่งที่มันเป็นอนาคตมันคืออะไรเราก็จะได้ไปดักทางไว้ก่อนหรือเตรียมความพร้อมก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะผมว่าไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยเอ่อ มันต้องใช้ แรงบันดาลใจซึ่งในชีวิตประจำวันของคนไทยทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ อาจจะหาได้ยาก
แรงบันดาลใจอย่างนี้มันหายาก
ค่ะ
นะมีแต่ข่าวอะไรไม่รู้บนหน้าหนังสือพิมพ์
ค่ะ
มีแต่ละครอะไรไม่รู้นะครับในในตอนเย็น
ค่ะ
คือมันไม่มีช่วงไหนเลยนะฮะที่ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็พยายามฝึกพยากรณ์อนาคต
ค่ะ แล้วเราจะไปหาจากไหนคะแรงบันดาลใจนี้
มีสติ เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวปัญญามันจะมาเอง
อืม
แต่ถ้าไม่สติไม่มีสติเดี๋ยวก็เพื่อนชวนเดี๋ยวก็ดูละครเดี๋ยวก็อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยมันก็หายไปวันแล้ววันเล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างของผมนี่ต้องกันไว้เลยว่าช่วงไหนของวันซึ่งส่วนมากจะเป็นช่วงเช้าที่ผมจะ
ค่ะ ค่ะ
สมองสดใสหน่อยผมจะไม่ทำอย่างอื่นจะไม่รับปัญหาใดๆทั้งสิ้นผมจะนั่งคิดว่า
วันนี้จะทำอะไร
รุ่นต่อไปจะเป็นยังไง
อืมค่ะ
สิ่งเหล่านี้มาเราจะทำยังไง
ค่ะ ต้องคอยกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่เลือกเอ่อบริโภคข่าวสาร
ค่ะ
ที่เราที่เรามีพิมพ์เขียวความคิดอยู่
ค่ะ
อย่าให้ข่าวสารมัน มันมาโถมใส่เราโดยเราเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่อย่างเดียว
อืม ค่ะ
นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพัฒนาองค์ความรู้และการแข่งขันของคนไทย หวังว่าการสนทนาในวันนี้คงจะจุดประกายให้กับบุคคลที่มีความฝัน และอยากพัฒนาประเทศชาติให้ได้ลงมือทำจนประสบความสำเร็จ เช่นคุณเฉลิมพลค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้นะคะ ปตท.ขอเชิญคนไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ รวมพลังคนไทยพลิกใจเพื่อสุขที่ยั่งยืน ด้วยการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รับชมรายละเอียดและสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะ วันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆ จากห้องเสื้อจักรรัตน์ อาคารไบโอเฮาส์ ซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า และขอขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี ที่เอื้อเฟื้อให้การแต่งหน้าพิธีกรและแขกรับเชิญในรายการ วันนี้ดิฉันและคุณเฉลิมพลต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อน แล้วพบกันทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งถึง ห้าทุ่มครึ่ง ทางสถานี TNN สอง TrueVisions แปด สวัสดีค่ะ